ยกสุดท้ายครับเกว,วนี้แมวอะไรเป็นไฮซน้อยกับการกองกรป๋าน ต้องยอมรับครับมากการทำกันมากทีางตุ่ม้อยางครับเลแท้สมมัติเอาเสียงบระมืให้การแล้วก็เป็นทไทยเยใจกับทุกนาแล้วก็ให้กับควาใจผู้แพ้กันต่อไปครับไม่เป็นไรครับเรื่องของกีฬา มีแพ้มีชนะและก็ต่อรองเงินสดนะครับเป็นไทยครับเรื่องเงินสดด้วยนะนกนานกเิดติ้กข้เราเยียวยาความมันสุดยอดคำว่ามวยไทยโคตไทยและนี่คือเป็นของ มาแล้วการทำเรียกร้องเฟดีภาคเต็การโอมนัก